ค่ะวันนี้นะคะก็จะพามารีวิวของใหม่กันนะคะ แล้วก็ ของที่เราเพิ่งได้มาใหม่เนี่ยก็อาจจะ อยู่ไม่ครบนะคะ ของเราเนี่ยที่เราซื้อมาอาจจะอยู่ไม่ครบ แล้วก็ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ต้องขออภัยนะคะ อย่างเช่น เสียงโต๊ะ แล้วก็เสียงพัดลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พัดลมไอน้ำรู้สึกมันน่าจะไม่มีน้ำเหลือมันมีเสียงอะ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูของที่ ได้มาชิ้นแรกกันนะคะ จะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้า จะเป็นเสื้อผ้าที่เราซื้อมานะคะ ก็ร้านแรกนะคะก็คือร้าน รักลูกลูกรักนะ นี่ ตัวนี้อุ๊ยให้ดูนี่ค่ะ รักลูก ลูกรักนะ อันนี้ ซื้อมานะคะ เป็นเสื้อ ราคามันก็สูงอยู่นะ บางตัวก็100กว่าบาท200กว่าบาท300กว่าบาทนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นเสื้อกล้ามนะ เสื้อกล้ามลายน่ารักอะ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย เป็นลายเพชรๆนะคะ200กว่าบาท เนี่ย เอ้ยแต่มันก็สวยนะคะ มันเป็นแบบแฟชั่นนะคะ ราคา 289 บาท นี่นะ รักลูกลูกรัก รหัส 010 มีรหัสด้วยอ่ะ ขอบคุณค่ะ นะ แล้วก็ต่อไปเป็น เสื้อ ชีฟองนะคะ เสื้อชีฟอง เราชอบใส่ เสื้อชีฟองชื่อเรียกยากจังเลย นี่อันนี้ คือเราชอบนะ บางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันมีลายนกฮูก ลายนกฮูกมันไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าเราว่ามันน่ารักนะคะ นี่ เสื้อสีฟ้าสี ชีฟองเราชอบใส่ชีฟอง ตอนนี้เราก็ใส่ชีฟองนะคะ ประมาณนี้ แม่เราก็ชอบใส่ นะ ก็ซื้อเสื้อมา2ตัว ที่ร้านนี้นะแล้วก็จะเป็นกางเกงซับสีขาว นะคะ โอเค แล้วก็จะมีชุดเนตรนารีหมวกเนตรนารีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าก็ ตอนนี้ที่มันอยู่นะ ของเนตรนารีมันอยู่แค่พวกหมวกเข็มขัดอะไรมากกว่าเพราะว่า เสื้อเนี่ยเราไปแบบ เย็บนะคะ ไม่ได้เย็บละค่ะ ไปปักชื่อปักอะไรอย่างนี้ นะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูของที่เราแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะที่เราไปซื้อมา จากร้าน ลูกรักรักลูกนะคะ นี่ มันเป็นใบเสร็จลูกรักรักลูก นี่ นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเกงซับนะคะ120เสื้ออะไรเนี่ย อ๋อเสื้อชีฟอง339นะคะเสื้อกราม289นะรวมเงินเป็น687 บาทมั้ง ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามันเขียนเยอะมากเลยอะนะโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูของที่ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง20นะก็อาจจะได้ยินเสียงถุงบ้างเพราะว่ามันอยู่ในถุงนะคะ โอเคร้านทุกอย่าง20เราไปซื้อ ไม่ซื้อพวกของใช้อะไรอย่างนี้มากกว่าซื้อของใช้ในบ้านเราก็ซื้ออันนี้ค่ะสกุชชี่นะซื้อมา5อัน อันนี้เราไม่ได้เอาตังเราซื้อนะเอาตังแม่ซื้อเพราะว่า ก็คือ ก็ จะเป็นถึงวันเกิดแล้วนะแต่ว่าก็หลายอาทิตย์อยู่นะ มันก็หลายอาทิตย์อยู่ละค่ะแต่ว่าก็คือก็ให้ซื้อของฝันก่อนอะไรแบบนี้ ก็วันนี้แม่ก็ซื้อสกุชชี่ให้เราขอแม่ให้แม่ซื้อสกุชชี่ให้นะคะ แล้วก็ ให้พ่อซื้อสเก็ตบอร์ดให้ แต่ ตอนแรกจะซื้อสเก็ตบอร์ดวันนี้แหละค่ะแต่ว่าคือจะไปซื้อที่แหลมทองแต่ว่าวันนี้แหลมทองมัน แบบมันเป็นวันแรงงานนี่ค่ะทุกคนก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยก็แหลมทองเลยแน่นเลยแต่ที่เราไปโลตัสได้เพราะว่าร้านทุกอย่าง20ของเราที่เราไปซื้อสกูชี่มันอยู่หน้าโลตัสโลตัสก็คนก็เยอะอยู่นะแต่ว่ามันจะน้อยกว่าแหลมทองนะคะแต่ว่าแล้วมันก็มีที่จอดรถเยอะแยะนะคะเราเลยซื้อมาได้แต่ว่ามันก็ร้อนมากเลย อากาศร้อนนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันอันแรก ที่เราชอบมากที่สุดเลยนะนี่ค่ะเราชอบสีชมพูอะ ไม่รู้เป็นไงนะชอบสีชมพู ขอไม่แกะถุงนะคะเพราะว่ามันมีเกล็ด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 อะไรเงี้ยกลัวมันแบบหลุด นะคะ มันจะเป็นแมกเนตติดตู้เย็นแต่เราไม่ติดหรอกค่ะ เฮ้ยตอนแรกเราจะเอาคัพเค้กด้วยนะแต่ว่าเป็นคัพเค้กค่ะแต่ว่ามันแบบ ไม่มีอะค่ะมันมีแต่แบบนี้ นะมีแต่แบบนี้แล้วก็ แบบ นี้ แล้วก็แบบนี้มันมีแค่นี้นะคะ แต่สองอันนี้เราซื้อมานานแล้วนะคะไม่ใช่เพิ่งซื้อ อุ๊ย อุ๊ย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 ตายตายตายมัน เราต้องเปลี่ยนกล่องใส่สกุชชี่แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้กล่องใส่สกุชชี่เรามันเต็มแล้ว อันนี้มันก็สกูชี่นิดหน่อยนะ สกูชี่นิดหน่อยแล้วก็จะเป็นอะไรนะสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วก็จะเป็นแตงโมแล้วก็เป็นแอปเปิลนะคะชอบแตงโมมากเลยน่ารักนะ นี่ อันนี้นะคะอันแรก อันที่สองที่เราชอบก็จะเป็นนี่ค่ะองุ่น แต่ว่าองุ่นมันค่อนข้าง แข็งอะไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคค่ะ แต่ไม่ค่อยสกุชี่นะแต่ว่ามันแข็งแล้วมันก็ไม่นิ่มด้วยเป็น magnet ตู้เย็นมันเป็น magnet ติดตู้เย็นทุกอันอะแล้วก็อันนี้จะเป็นองุ่นนะคะ แล้วก็อะไรสักอย่างแต่ว่าแบบนี้เรามีแล้วนะเดี๋ยว หาก่อนมันอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ มันติดมากับเคส iPhone นะที่เราสั่งเพื่อนนะอ๋อรู้แล้วเพื่อนมาหามาจากไหน เอามาจากสกุชี่นี่เอง อ๋อนี่ไง นี่ ไม่ได้หลุดนะมันก็มีครบ3อันนะอันนี้ สงสัยเพื่อนเราเอามาจากสกูชี่นะ เหมือนเชงกระเดะเลยล่ะค่ะ โอเค นี่นะ แล้วก็จะมีครีมปลอมอ่ะ แล้วก็มีวิปครีมมันเหมือนกันทุกอันยกเว้นท็อปปิ้งจะไม่เหมือนกันแล้วก็แค่สีอะค่ะไม่เหมือนกันแค่นั้นนะ ต่อไปที่เราชอบเหมือนกันนะ ก็อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ใช่ไหมอันนี้จะเป็นรสองุ่นเราไม่แน่ใจมันคือรสอะไรบ้างนะคะแต่ว่าเราก็คิดคิดไปอย่างนั้นนะอันนี้อาจจะเป็นแบบรสบลูเบอรี่อะไรอย่างงี้ก็บ้างแต่ว่าเราว่าน่าจะเป็นองุ่นมากกว่าแล้วก็อันนี้รสช็อกโกแลต มีสตรอเบอรี่ด้วยสตรอเบอรี่น่ากินมากเลยนะคะ สตรอเบอรี่น่ากินอะ ขาวดีข้างในอะแล้วก็จะเป็นอะไรไม่รู้ว่าโคตรยาวเลย อ่ะมันก็เหมือนกันทุกอันนะคะแต่ว่าอันนี้มันแปลกอะมันยาวมากเลยแล้วก็จะมีเป็นแตงโม อันนี้ วิ ขยับกล้องนิดนึงคือแบบ โต๊ะมันเล็กนิดนึงนะคะ อันนี้ก็นิ่มมากแต่ว่ามันไม่ค่อยสกูชี่เท่าไหร่ นะคะ นี่ ตอนแรกแม่เราจะให้มันเป็นเค้กแบบวงกลมเลยนะ แต่ว่า ก็เราไม่เอาดีกว่าเพราะว่าสีมันไม่ได้เป็นวงกลมตลอดนะคะ สีมันไม่ได้เป็นวงกลมมากขนาดนั้น เพราะมันมีแค่อะไรเท่าไหร่เอง เราซื้อมาห้าอ๋อ มันมีแค่6สีเองนะคะ ต่อไปนะเป็นรสชาเขียว เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันรสอะไรอ่ะ น่าจะเป็นรสใบเตยหรือไม่ก็รสชาเขียว แต่อันนี้มันก็สกุชอุ้ยตาย อันนี้ก็สกุชชี่นะ คือเมื่อกี้ของตก อันนี้ก็สกุชชี่เหมือนกัน แต่ว่าไม่มากอ่ะ ก็นิดเล็กน้อยนะคะ แต่มันก็สกุชชี่อยู่ แล้วก็นิ่มมากเลย อุ้ยท็อปปิ้งมันหลุดมั้ง ไม่แน่ใจ เดี๋ยวแกะเอาออกก่อน คือก็ที่จริงก็ไม่อยากแกะหรอกนะคะ แต่ว่าอันนี้แค่จะเอาไว้นี่ออกเฉยๆเอาออกทีหลังดีกว่า นะอันนี้ น่าจะเป็นรสชาเขียว ต่อไปรสสุดท้ายนะคะ น่าจะเป็นรสเลมอนมั้ง เนี่ย น่าจะเป็นรสเลมอน แล้วก็จะมีท็อปปิ้งเป็นเลมอนนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแอปเปิลเขียว นั่นนะคะ แล้วก็จะมีวิปปิ้งครีม เดี๋ยวเอาออกก่อน โต๊ะมันเริ่มแคบแล้ว มันเหมือนกันทุกอันแหละ อย่างที่บอกแต่ท็อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็แค่สี แล้วเราก็บอกไปยังนะ จำไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าคลิปมันก็นานแล้วนะคะ 10 นาทีแล้วแหละ ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ของที่มันเป็นของเราแล้วเราก็ซื้อมานะ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเคค่ะ เราก็คิดไปคิดมานะ ว่า มันนี้อยู่บ้านสวนนะ คิดไปคิดมาว่าเรารีวิวของที่ไอ้นี่ดีกว่าก็จะเป็นรองเท้าพละรองเท้านักเรียนถุงเท้าประมาณนี้นะคะ เป็นนี่อะไรอะ ตะกร้านะ ก็มีแค่นี้แหละนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ